สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้ มาอัปเดตการ สร้างเฮลิคอปเตอร์นะครับ เจ้าบุญทุ่มนะครับ ก็ก่อนหน้านั้นผมได้บอกว่าผมจะสร้างขึ้นมาอีกลำหนึ่งนะครับ ซึ่งผมมาคำนวณดูแล้ว ผมรู้สึกว่าการที่จะลงทุนสร้างนี่ มันค่อนข้างที่จะใช้ตังค์ ก็เยอะพอสมควรนะครับสำหรับผมนะครับ บวกกับเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ยังไม่สมบูรณ์นะครับ แต่กล้องเอากล้องขึ้นอีกประมาณนี้ ก็คลิปนี้จะมาอัปเดตนะครับ จะมาอัปเดตเฮลิคอปเตอร์นะครับ ว่าจะเป็นไปมายังไงนะครับ หลังจากที่ผมว่าผมจะสร้างอีกลำหนึ่ง ผมจะเปลี่ยนเป็นว่า ผมจะถอดชุด ฟายบาร์เลตออกนะครับ แบบนี้คือชุด ฟายบาร์เลตนะครับ คือไม่มีใบบาร์นะครับ ผมจะเอาชุด ฟายบาร์ ใส่แทนครับ ทำไมผมจึงเอาชุด ฟายบาร์มาใส่แทนชุด ฟายบาร์เลต เพราะเนื่องจาก servo ผมเป็น servo ทั้ง 3 ตัวนี่เป็น servo ธรรมดาครับ ไม่ใช่ servo ยก pitch ที่เหมาะกับเฮลิคอปเตอร์ ฟายบาร์เลตนะครับ ก็ถ้าผมจะซื้อ servo ยก pitch แล้วก็กันหาง ก็ใช้งบเยอะพอสมควรกว่ามันจะบินแบบนิ่งสมบูรณ์ได้ ผมก็เลยจะใช้เป็นชุด ฟายบาร์มาแทนชุด ฟายบาร์เลตนะครับ ก็ ผมคิดว่า servo 3ตัวนี้ก็จะได้ทำงานแบบเต็มประสิทธิภาพนะครับ คือทำงานในงานที่เขาถนัด servo 3ตัวนี้ก็จะ ถนัดมากเลยกับชุด ฟายบาร์ แต่กล่อง มันต้องใช้กล่อง gyro ควบคุมหางนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน servo ตัวนี้เป็น servo กันหางโดยเฉพาะ ก็น่าจะอยู่ในแกนได้ ใน มาตรฐานของการกันหางนะครับ ก็คลิปนี้มาอัปเดตเรื่องการสร้าง ลำที่2ขออนุญาตยกเลิกนะครับ เพราะว่าลำแรกก็ยังไม่สมบูรณ์เลย ก็จะเปลี่ยนเป็นชุด ฟายบาร์นะครับ ย้ำอีกที เอา ฟายบาร์มาใส่แทนนะครับ จะถอดชุด ฟายบาร์เลตออกนะครับ เพื่อ เราจะไม่ได้ยกตากล้องหันไปหาพี่นำเนี่ย เพื่อที่เราจะไม่ได้ซื้อนี่ครับชุด servo ยก pitch นะครับ เราจะใช้ servo ตัวเดิมทั้ง3ตัวเป็นตัวเดิม หางจะเปลี่ยนเป็นของกันหางโดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าเราจะยก pitch 3ตัวเราจะใช้แบบ ฟายบาร์ก็จะไม่ได้เปลี่ยน servo บวกกับเรามีชุดนี้อยู่แล้ว เราไม่ต้องไปซื้อนะครับ ส่วนเรื่องกำลังเครื่องทั้งรอบอะไรก็โอเคครับพอ นะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ หลังจากที่ผมเปลี่ยนชุด ฟายบาร์ใส่แล้วมันจะ บินเสถียรกว่า servo ที่ไม่ใช่ของระบบ ฟายบาร์เลต มากน้อยแค่ไหน ก็ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณที่ รับชมแล้วก็ เป็นกำลังใจในการสร้างมาโดยตลอดสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน เดี๋ยวยังไงผมจะอัปเดตอีกทีหนึ่งสวัสดีครับ นี่ ใส่ฟายบาร์